สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังผู้ชม วันนี้รายก๋านบ่านวยกั๊กมาปะหมู่เฮาแหมแล้วนะครับ คนปากกั๊กหรือคนติดอ่างนะครับ จะต้องหัดเล่านิทาน หัดเล่านิทานนะครับ เป็นไม่เป็น ไม่มีความกล้า พ่อแม่ต้องสอนลูกหัดเล่านิทาน ไม่มีใครฟัง พ่อแม่เป็นคนฟังพร้อมกับแนะนำว่าแก้ไขตรงไหนนะครับ วันนี้ทางรายการบ่านวยกั๊กจะเล่านิทาน ลูกหลานที่ติดอ่างนะครับ ฟังบ่านวยกั๊กคุยเล่านิทาน มีกู้แม่ลูก มีกู้แม่ลูกนะครับ เป๋นคนยากจ๋น แต่ว่าตึงแม่ตึงลูกเป๋นคนหมั่น หมั่นขยัน บ่ติว่ามีเงินน้อยเงินนัก ไปหาเงินได้เต้าใดก็เอานะครับ ถือว่าเป๋นคนบ่ขี้คร้าน อาชีพแม่ลูกกู้นี้คือเกี่ยวหญ้าไปขายหื้อจาวบ้านเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย กู้แม่ลูกนี่มีสวนน้อยเดียว สวนบ่หลายนะฮะ อยู่ติดเชิงเขา ลูกก็มาอู้กับแม่ว่า เอ๊ะแม่ ตะตี้จ๋อมปลวกนั่นน่ะ ผมเกี่ยวหญ้าไปขายเนี่ย ทุกวัน แต่ลุกเจ๊ามาหญ้าจะได้เต็มจ๋อมปลวกเหมือนเดิมนะ แม่ก็ว่า เออ ลองสังเกตผ่อลอลูก มันเป๋นจาใด วันพูกลูกไปเกี่ยวแล้วสังเกตผ่อ เกี่ยวเสี้ยง เหลียวไปผ่อตังหลัง หญ้าปิ๊กมาเขียวเหมือนเดิมนะ ก็นำความไปบอกแม่ จาวบ้านเปิ้นจะชอบ เพราะว่า <coughs> ลูกป้อจายของอี่แม่นี่เปิ้นจะได้หญ้าหนุ่ม หญ้าเขียว หญ้าอ่อนไปขายทุกวัน ขายราคาถูก จาวบ้านเปิ้นจะชอบซื้อตี้เจ้าเนี่ย กู้แม่ลูกก็มาพิจารณา เอ๊ะ ตั๊ดนี้มันจะใด หญ้าจะได้งอกตวยก้นเลย แม่ก็เลยบอกลูก เอ๊ะ อันเฮาลองไปขุดผ่อน้อ ตี้ลุ่มจ๋อมปลวกมันน่าจะมีอะหยังก้า อู้กั๋นลุกเจ๊าก็เอาเสียมไปขุดผ่อ ขุดไปสักกำนึ่ง ไปเจอไห เจอไหนะฮะ แม่ก็บอกลูก เออ เฮาเอาไปบ้านเฮาเต๊อะ ไหนี่ถ้าจะใส่ข้าวสารได้อยู่ ข้าวสารมื้อสุดท้ายตี้แม่ซื้อมาเลี้ยงลูกกับตั๋วเองเนี่ย เหลือเต้ากำมือเนี่ย กู้แม่ลูกได้ไห ไปเถิงบ้านปุ๊บก็เอาข้าวสารนี่ใส่ในไห ใส่สักกำ ออกมา เหลียวไปผ่อ เอ้า ข้าวสารเต็มโอ่งเลย เต็มไหนั่นน่ะ ปาดโธ่ หลังจาก เอ๊ะ เฮาลองเอาเสื้อผ้าไปใส่บ่ ก็เอาเสื้อไปใส่ตั๋วเดียว เต็มไหนะครับ เอาอะหยังใส่ไปสักกำเต็มไหเลย กู้แม่ลูกนี่ก็ ฐานะจากบ่มีหยังเลยนะครับ ก็มีแก้วแหวนเงินทองเต็มบ้าน ฐานะเริ่มดีขึ้นนะครับ เพราะโอ่งวิเศษเนี่ย ไหวิเศษเนี่ย ก็มีเสื้อผ้า มีเงินทอง มีคำ เอามาแป๋งบ้านแป๋งจ้อง ผลปรากฏว่าความยากจ๋นแต่กลับมาร่ำรวยเนี่ย ก็โด่งดังไป จาวบ้านจาวจองเปิ้นก็เล่าไป ปรากฏว่าเศรษฐี เศรษฐีฮู้ข่าว เศรษฐีก็ขอยอ่ะ แต่ก่อนมาขอข้าวเฮากิ๋น เอาหญ้ามาขายหื้อ แต่บ่าเดี่ยวนี้ฮั่งกว่าเศรษฐีแหละ นี่ เศรษฐีก็หื้อหมู่ลูกน้องไปผ่อลอมันเป๋นอะหยังนะ ปรากฏว่า ฮู้ข่าวจาอี้ ก็เลยเอาหมู่ลูกน้องมา ขู่เลย ไหนี่เป๋นของอี่ป้อ อี่ป้อเอาไปฝังไว้ นี่ กู้แม่ลูกก็เถียง บ่ใจ้ก้า อันนี้ผมอยู่ของผมตั้งแต่เมินแล้วนา บ่ใจ้ของต้านก้า เศรษฐีก็บ่ยอม ของอี่ป้อ บ่ได้ ต้องเอา ถ้าบ่เอามีเรื่อง ก็ขู่ไป แม่นี่ก็เป๋นคนขี้กั๋วเนาะ ก็เลย ลูกเหย ถ้าว่าเป๋นของเปิ้นก็หื้อเปิ้นเอาไปเต๊อะ เศรษฐีก็เอาไหวิเศษนั่นไปกะ ปรากฏว่าไปเถิงบ้านคนนั่นก็ใค่ได้จิ๊น ก็เอาจิ๊นใส่ก็เต๋มโอ่ง เอาป๋าใส่ก็เต๋มโอ่ง วุ่นวะวุ่นวาย คนนั่นก็จะเอาเสื้อผ้าคนนี้มันลู่กั๋นหั้น ปัดโธ่ คนนั่นก็ได้เสื้อผ้างามๆ ไป คนนั้นก็ได้ข้าวเต๋ม คนนั้นได้เงินได้ทองไปเต๋ม แล้วแต่คนไปขอ วุ่นวะวุ่นวาย ป้อเศรษฐีเป๋นคนเฒ่าเนาะ เดินงกๆ เงินๆ สูเยียะอะหยังกั๋น คันนี้มันเป๋นจริงจะได้สูไปมาเถียงกั๋นแต่ว่า ป้อเศรษฐีก็ชะโงกเข้าไปก็ปักกระดิดลงในโอ่งหั้นน่ะกะ ปาดโธ่ ป้อก็อยู่ในโอ่ง จ้วยคาลงไปขึ้นจากโอ่งจิม เศรษฐีก็หื้อลูกน้อง เอาป้อออกมาปุ๊บ เอ้า อยู่ในโอ่งแถมคนนึ่ง ป้อมันนั่นน่ะ ก็เอาป้อขึ้นมา ออกมาแถม มีป้อออกมาคนตี้สามแถม เอาออกมา ปัดโธ่ โธ่ มีป้อ 20 ป๋ายอยู่หั้นล่ะ ก็เศรษฐีก็บ่กล้าเอาออกมาละ ป้อแถมคนอยู่ในโอ่งก็ตึงฮ้องตึงไห้ จ้วยอี่ป้อจิม จ้วยอี่ป้อจิมอยู่หั้นกะ ปาดโธ่ ตี้ป้อมันอยู่หั้นเป๋น 20 30 ลูกเจ้ามันก็ใค่ขี้ คนนึ่งก็ใค่ขี้ คนนึ่งใค่กิ๋นข้าว คนนึ่งเจ็บแอวเจ็บต๊อง เอาละ ป้อมีเป๋น 20 30 วุ่นวะวุ่นวาย เศรษฐีบ่ฮู้จะเยียะจาใดละกำนี้ ป้อตี้อยู่ในโอ่งหั้นก็ตึงฮ้องตึงไห้ตึงแจ้งตึงด่า คิงจะได้บ่เอาหาออกไป นี่ เศรษฐีบ่ฮู้เยียะจาใด ถ้าเอาออกมาแถมคน มันก็อยู่หั้นแถมคนละนะ เศรษฐีก็เอาออกมา เอาออกมาได้ 50 ปาดเต้า เอาละ กำนี้ตึง 50 ป้อเนี่ย บ่ฮู้เยียะจาใดเศรษฐี กึ๊ดแล้วก็กึ๊ดแถม เศรษฐีก็เลยกึ๊ดใจ๋ได้นะ เลยป่าวประกาศไหม ใผใค่ได้คนเฒ่าไปเลี้ยงเน่อ จะมีคนเฒ่าแจกหื้อนะครับ คนเฒ่าดี คนเฒ่างามนะ เอาเป๋น 10 ก็ได้ <laughs> เสียงตี้เปิ้นประกาศฝากมาตางรายก๋านบ่านวยกั๊กเนี่ย ใผใค่ได้คนเฒ่าไปเลี้ยงบอกเน่อครับเน่อ ติดต่อผ่านผมนี่ ตี้บ้านเศรษฐีมี 20 30 คน จะเอาเป๋น 100 ก็ได้นะ จะเอาไปส่งหื้อเถิงบ้านนะ <laughs> จะเอาไปส่งหื้อเถิงบ้าน บ่คิดก้าสักอย่างนะ เอาหื้อบ่ดาย อี่ป้ออี่แม่ ตี้ใค่ได้คนเฒ่าไปเลี้ยงนั้นเน่อ <laughs> ขอหื้อหมู่เฮาจ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์หื้อแก่ตางรายก๋านบ่านวยกั๊กจิมนะ ว่าจาใด จะเอาก่อคนเฒ่านะครับ ผมจะเอาไปส่งหื้อเถิงบ้าน ขอได้รับความขอบคุณจากทางรายก๋านบ่านวยกั๊ก ครับผม ขอบคุณครับ